บุรีครับที่เรานำเสนอไปกันตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะรถเก๋งใจร้อนนะครับบีบแตรไล่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่ไปสักทีลงจากรถแล้วคว้ามีดแทงล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ฟังในมุมของผู้บาดเจ็บนะฮะแต่ให้ดูเหตุการณ์เนี่ยฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นแยกไฟแดง มอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนแรกจอดติดไฟแดงอยู่ เสร็จปุ๊บบีบแตรไล่เขาแล้ววิ่งมาแทงเขา จ้วงแทงไป3ทีเห็นไหมฮะตึงตึงตึงปุ๊บรถล้ม นี่ผู้บาดเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ถอยออกไป แล้วหลังจากนั้น พอแทงเขา3ทีเสร็จเจ้าตัวก็กลับไปขึ้นรถ แล้วก็ขับหนีไป โอ้โหสี่แยกไฟแดง9กิโลที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี คือมันก็สันนิษฐานได้ต่างๆนานาเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรไฟเขียวแล้วไม่ไปหรอเขาโกรธหรอ
ค่ะ
คือที่สุด เจอตัวผู้บาดเจ็บคุณผู้ชมฮะที่เห็นจ้วงแทงจึกจึกจึกไม่เข้าเลยนะฮะแทงไม่เข้าเลยเป็นแค่รอยขีดข่วนแบบนี้ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ เขาไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเลยเขาก็จอดติดไฟแดงเป็นปกติเขาได้ยินเสียงบีบแตรเขายังหันไปมองแล้วเขาเอ๊ะ สักพักหนึ่งเขาจอดแล้ววิ่งลงมาตอนนั้นไม่รู้จักกันเลย หนีตกใจ แต่คุณผู้ชมฮะช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นักข่าวถามว่าโอ้โหแทงไม่เข้าเลยนะเนี่ยเจ้าตัวเปิดรอยสักโชว์ฮะ คาดว่าเป็นเพราะรอยสักและอีกหนึ่งเหตุผล บารมีหลวงพ่อพัฒน์ที่ตนห้อยอยู่
จ้วงประมาณ5-6
แล้วเห็น
ครั้งครับพี่
อ่าฮะแทงห้าหกครั้งเลย
ใช่ครับจ้วง
แต่ไม่เข้าสักครั้งเลย
ไม่เข้าครับไม่เข้าน่าจะว่าบารมีหลวงพ่อพัดเนี่ยครับ
อ๋อ
คือได้ติดตัวไว้ตลอดครับ
ติดตัวไว้ตลอด
ใช่ครับไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าเลย
แล้วเกี่ยวกับรอยสักที่ตัวด้วยไหม
ก็ ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ
ใช่ครับมีแค่นี้
ตอนโดนแทงนี่เป็นไงเสื้
เสื้อพุนครับตรงนี้
อขาด
ใช่ครับขาดหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น3 ทุ่มเมื่อคืนนะครับตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังตามอยู่เพราะว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พอจะได้เค้ารางนะฮะชุดสืบสวนของโรงพักศรีราชากำลังตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถยนต์อันนี้น่ากลัวมากนะครับเพราะไม่รู้เหตุผลเลยว่าทำไปทำไม
อืม